วันที่ยี่สิบสาม ผมไปคุยกับพี่น้องชาวดุสิตผมก็พูดเรื่องนี้ให้ฟังว่ามันต้องเจ็ดวันล่วงหน้าก่อนเงินเดือนออกต้องมีกฎหมายรับรองว่าเราจะสามารถประกาศพระราชกำหนด ประกาศได้กำหนดว่าจะปรับเงินเดือนขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นโครงสร้างอะไรต่างๆทำเสร็จจะใช้เงินคงคลังประมาณ สี่หมื่น ล้าน เท่านี้ครับประกาศสมมุติว่ายี่สิบสามเมื่อวานนี้ประกาศอีกเจ็ดวันเงินเดือนใหม่ออกรับเงินเดือนใหม่สินค้าขึ้นราคาผลเดียว ขึ้นเงินเดือน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สินค้าขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ ยังพออยู่ได้ แต่ที่ทำกันมานั้นประกาศเอาดิบเอาดีเอาหน้าเอาตาตั้งแต่เดือนมกราจนถึงรับจริงๆอย่างคราวที่แล้วรับเดือนมกราอีกเดือนสิบสามเดือน สินค้าขึ้นราคาไปยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เงินเดือนขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราจะรณรงค์ให้มีการใช้พระราชกำหนดเพื่อให้ใช้เวลาเพียงเจ็ดวันรับเงินเดือนใหม่ซึ่งสามารถทำได้เพราะถ้าเราคาดการณ์ว่าจะจ่ายได้เราก็ตั้งไว้เผื่อโดยใช้เงินคงคลังออกมาจ่ายก่อน ท่านพี่น้องครับเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเหนือบากว่าแรงแต่เป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลาในการที่ให้กระทรวงการคลังเห็นชอบ ท่านพี่น้องที่เคารพพรรคประชากรไทยพูดถึงเรื่องอะไรอีกในการรณรงค์ครั้งนี้เราเอ่ยถึงเรื่องหนี้สิน ท่านพี่น้องครับผมจะยกตัวอย่างหนี้ของครูแต่เรื่องนี้จะใช้ได้กับหนี้ของทุกคน ไม่มีอะไรจะเป็นความทุกข์เท่ากับมีหนี้ เวลาหนี้มันเกิดขึ้นนั้นไม่มากมายไม่เป็นล้านไม่เป็นหลายล้านมันเป็นเงินหมื่นมันเพียงเป็นเงินแสนแต่ว่าหนี้เงินหมื่นเงินแสนนี่แหละครับที่ทำให้คนยากจนอย่างพวกเรานั้นต้องลำบากแทบเลือดตากระเด็น ถ้าครูมีหนี้อยู่สี่แสนล้าน เขาไม่บอกว่าครูกี่คนแต่ผมลองบอกว่าจะใช้ตัวเลขกลางๆครูมีหนี้สองหมื่นครูมีหนี้สองแสนสามแสนผมใช้ตัวเลขกลางๆว่าแปดหมื่น ครูล้านคนก็แปดหมื่นล้าน รัฐบาลเคยช่วยช่วยครูโดยยังไงฮะอนุมัติเงินห้าร้อยล้านไปช่วยค่าดอกเบี้ยครูเงินสี่แสนล้าน ดอกเบี้ย สิบเปอร์เซ็นต์ ก็สี่หมื่นดอกเบี้ย ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็สองหมื่นล้าน สองหมื่นล้านรัฐบาลส่งไปช่วยห้าร้อยล้านเพื่อช่วยดอกเบี้ยครูมันช่วยได้ไหมครับไม่ได้แต่พรรคประชากรไทยโดยหัวหน้าพรรคประชากรไทยช่วยคิดให้ท่านฟังท่านทั้งหลายฟังผมแล้วก็บอกเออนี่มันเรื่องธรรมดาถูกต้องครับพรรคประชากรไทยเห็นกับเรื่องธรรมดาแต่เราเอามาแก้ปัญหาให้ท่าน คือยังไงครับคือว่าเรารู้ว่าเวลาเราไปซื้อบ้านเราไปซื้อที่ดินเอาไปเข้าธนาคารนั้นเขาเรียกว่ามีอสังหาริมทรัพย์ไปค้ำประกันท่านเสียดอกเบี้ยและผ่อนชำระต่ำมาก สมมติท่านไปซื้อบ้านหนึ่งหลังราคา แปดหมื่น เอาเข้าธนาคารเชื่อไหมครับท่านผ่อนชำระหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนคือสิบห้าปีดอกเบี้ยร้อยละสิบห้านะครับสูงนะร้อยละสิบห้า สิบห้าปีคือหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนท่านผ่อนทั้งต้นทั้งดอกเพียงเดือนละ หนึ่งพันกับหกสิบห้า บาท หนึ่งพันกับหกสิบห้า บาทต้องมีของค้ำประกัน เพราะฉะนั้นผมเรียนท่านทั้งหลายว่าครูคนหนึ่งหรือตำรวจคนหนึ่งหรือใครก็ตามแต่มีหนี้แปดหมื่น ถ้าเราเริ่มต้นโดยการให้ต้นสังกัดทำการสำรวจว่าหนี้จริงหนี้ปลอมอย่างไรไม่ใช่มาเมคอัพขึ้นมาเพื่อจะทำหาเงินไปทำอื่นมีหนี้จริงจ่ายมาหลายปีแล้ว กรรมการตรวจสอบบอกเป็นหนี้จริง สถาบันที่รับเงินเดือนบอกว่ามีเงินเดือนอยู่อย่างนี้จริงได้เงินเดือนเดือนละ แปดพัน บาท อย่างนี้จะทำงานอยู่ที่นี่อีกสิบห้าปีทำงานอยู่อีกสิบปีสิบห้าปีก็ผ่อนหนึ่งร้อยแปดสิบเดือน สิบปีก็ผ่อนหนึ่งร้อยยี่สิบเดือน คนมีหนี้อยู่ แปดหมื่น จ่ายดอกเบี้ยเดือนละ สี่พัน สี่พัน ผัวเมียหาได้สองคน สองหมื่น ถูกเกรดไป สี่พัน ค่าดอกเบี้ยลูกก็หงอยแล้ว ควรจะให้ลูกได้สบายได้ซื้อของซื้อข้าวลูกอดไปแล้วเพราะพ่อแม่ต้องเอาดอกเบี้ยไปจ่ายเขาทุกเดือน ท่านพี่น้องครับงานอย่างนี้แหละครับพรรคประชากรไทยอาสาที่จะล้างหนี้ไม่ว่าจะเป็นใครไม่ว่าจะเป็นครูไม่ว่าจะเป็นตำรวจเอาระบบเพียงแต่ว่าตรวจสอบหนี้สิน แล้วก็สถาบันที่จ่ายเงินเดือนออกหนังสือรับรองว่ามีเงินเดือนรัฐบาลสั่งธนาคารธนาคารรัฐบาลเป็นตัวอย่างก่อนก็ได้เอกชนจะตามได้เพราะดอกเบี้ยมันร้อยละสิบห้า สั่งให้ทำอย่างนี้ครูมีหนี้แปดหมื่นครูก็เอาไอ้ใบนี้ไปธนาคารพูดง่ายๆว่าไปออมสินหรือจะไปธนาคารกรุงไทยหรือธนาคารรัฐบาลไหน เมื่อไปยื่นเสร็จเขาก็จะให้กู้โดยเอาเงินเดือนเนี่ยค้ำประกัน ครูกอกู้ครูขอค้ำครูขอกู้ครูขอค้ำแปลว่าเรื่องอย่างนี้ผัดกันกู้ผัดกันค้ำพอเสร็จแล้วเป็นไงครับทุกเดือนเคยจ่ายดอกเบี้ยร้อยละสิบ แปดหมื่นต้องจ่ายเดือนละแปดพันทำระบบนี้แล้วครูจะเริ่มจ่าย หรือคนที่เป็นลูกหนี้จะเริ่มจ่ายเดือนละ หนึ่งพันกับหกสิบห้า บาท ดูสิครับเคยจ่าย แปดหมื่น หรือ สี่พัน หรือหมื่นหรือ พันหก ท่านจ่ายเพียงพันกับหกสิบห้า บาทต้นหายปลายหด หนึ่งร้อยแปดสิบเดือน ท่านพี่น้องครับถ้าเป็นหนี้อยู่แสนหกก็จ่ายเดือนละ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบ บาท ถ้าหากว่าท่านเป็นหนี้อยู่ สองแสนสี่ จ่ายดอกเบี้ยร้อยละสิบคือ สองหมื่นสี่ แต่ท่านผ่อนชำระแบบนี้เดือนละ สามพัน กว่าบาทถ้าท่านมีหนี้ สามแสนสอง ทำระบบนี้ท่านจ่ายเดือนละ สี่พัน กว่า สามแสนสอง ร้อยละสิบเนี่ยแปลว่า สามหมื่นสอง ร้อยละห้าคือ หมื่นหก แต่ว่าท่านทำระบบนี้ท่านจ่ายเพียงเดือนละ สี่พัน กว่าบาท เรื่องพันอย่างนี้มันล้างหนี้ได้รัฐบาลไม่ต้องไปยุ่งไม่ต้องเอาเงินอุดหนุนธนาคารเขาค้าเงินของเขาอยู่แล้ว ระบบนี้มันสร้างได้มันกำหนดได้และผมแน่ใจว่าไม่ว่าจะหนี้สินกี่หมื่นกี่แสนล้านระบบธนาคารซึ่งเรามีถึงสามสิบแห่งในประเทศเขาก็จะค้าเงินของเขาด้วยร้อยละสิบห้าในเวลาสิบห้าปีหรือในเวลาที่สิบปีหนึ่งร้อยยี่สิบเดือนก็ส่งเพิ่มมากหน่อย ท่านพี่น้องครับโครงการอย่างนี้พรรคประชากรไทยขออาสาและถ้าเรามีจำนวนมากพอที่จะร่วมรัฐบาลได้เกินยี่สิบขึ้นไปก็ออกกฎหมายได้เสนอกฎหมายได้เราสามารถจะเจรจาความกับรัฐบาล ท่านพี่น้องครับนอกเหนือจากเรื่องที่จะมีโครงการล้างหนี้แล้วผมก็ต้องอธิบายให้ฟังว่าผมมีความคิดเรื่องเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคอย่างไรผมเป็นประธานกรรมการเรื่องนี้ เมื่อก่อนจะมาปราศัยผมก็ยังไปทำงานอยู่เขามีเหตุเรื่องคนขโมยจูนโทรศัพท์เรื่องนี้ร้อนเต็มที เขาเสนออาทิตย์ที่แล้วผมขอตั้งกรรมการมาพิจารณากันวันนี้ ได้ความอย่างไรให้ไปดำเนินการอย่างไรนั้นผมยังทำงานอยู่ ผมทำงานเรื่องคุ้มครองผู้บริโภคนั้นผมขยับขยายให้มีครูต่างจังหวัดภาคละสองร้อยคนมาอบรมสี่ภาคแปดร้อยคนให้ครูไปตั้งชมรมในโรงเรียนให้มีชมรมผู้ที่สนใจเรื่อง เรื่องของการคุ้มครองผู้บริโภคชมรมละร้อยคน ครูหนึ่งคนมีชมรมร้อยคนอบรมไปแล้วแปดร้อยคนจะมีคนประมาณ แปดหมื่น เรากำลังขอใส่ไปในหลักสูตรให้นักเรียนเรียนมาตั้งแต่ชั้นประถมเรากำลังขอให้แม่บ้านซึ่งเป็นเป็นนายกเหล่ากาชาดประจำจังหวัดอีกเจ็ดสิบหกจังหวัดนั้นนายกเหล่ากาชาดควรจะเป็นนายกสมาคมแม่บ้านไทยผมแน่ใจว่าสมาคมแม่บ้านไทยนั้นจะมีบทบาทในการช่วยคุ้มครองผู้บริโภคไม่ให้เราเสียเปรียบ ท่านพี่น้องครับเรื่องของการจราจรที่ยังจราจรอยู่บ้างนั้นขอเรียนท่านพี่น้องว่าเราได้ดำเนินการไปมากแล้วแต่ว่าพรรคประชากรไทยไม่ชอบที่จะเอาผลงานมาประกาศว่านั่นก็ผมนี่ก็ผมไม่ได้ครับผมทำโครงการรอบกรุงเทพมหานคร วางโครงการเสร็จแล้วครับส่งให้กรมทางไปแล้วมูลค่าประมาณสามแสนล้าน ประกาศว่าประชากรไทยมีโครงการนี้จะเสร็จในสามปีเขาก็ต้องหัวเราะอ๋อสามแสนล้าน สิบเปอร์เซ็นต์ ก็สามหมื่น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ สามพัน ล้านประชากรไทยต้องรวยเละผมบอกผมไม่ต้องการอย่างนี้ผมต้องการทำโครงการสามแสนล้านถนนหกร้อยกิโลถนนใหญ่แมงมุม โครงการอย่างนี้ต้องอยู่ในมือกรมทางหลวง ถนนอย่างนี้ครับกรมทางต้องเป็นคนทำโครงการอย่างนี้นะครับ โครงการจะเสร็จผมจะไปไหนโครงการจะค่อยๆดำเนินการตามสภาพจะทำช้าทำเร็วนั่นอยู่ที่เราอยู่การเมืองไม่ว่าอยู่ซีกรัฐบาลหรือฝ่ายค้านเราก็บอกให้เขารีบเร่งดำเนินการได้ งานของผมข้างนอกผมทำไว้เสร็จแต่ผมไม่ต้องโฆษณา งานข้างในที่ผมมาดูแลนั้นเรากำลังรณรงค์ในเรื่องของการถนนข้ามถนนลอดเดี๋ยวนี้ยกระดับข้ามตรงนี้ตรงนี้มุดข้ามตรงนี้มันก่อสร้างง่ายราคามันไม่รุนแรงแล้วนี่แหละครับมันจะเปิดเป็นช่องทางลัดให้ท่านเข้าตรงนี้ข้ามไปออกตรงนี้เข้าตรงนี้ข้ามไปออกตรงนี้ ผมก็อาจจะโชคดีตรงที่ว่าเมื่อเข้ามาดูแลนั้นงานทางด่วนซึ่งคนเก่าเขาทำไว้นั้นมันสำเร็จลุล่วงเมื่อสำเร็จลุล่วงแล้วก็ต้องประกาศว่าเป็นความกรุณาที่คนสมัยก่อนได้ตัดสินใจไว้มาถึงตรงเราเข้านั้นเราประกาศว่ามันเป็นเกียรติคุณที่คนอื่นเขาทำไว้เพียงแต่มันอานิสงส์มาเกิดขึ้นตอนเราดูแลเพราะฉะนั้นถ้ามันสะดวกขึ้นมันเร็วขึ้นก็ต้องบอกให้เขารู้ว่าเรานั่นเป็นคนมาดูแลในช่วงต่อไปวันข้างหน้าจะเกิดตรงไหนจะต่อตรงไหนจะทำอย่างไรนั้นข้างหน้าแม้เราจะไม่เป็นรัฐบาลงานเสร็จก็จะมีคนเข้ามาประกาศเกียรติคุณท่านพี่น้องครับงานของรัฐบาลที่ทำในการแก้ไขปัญหาจราจรนั้น ถ้าถนนวงแหวนข้างนอกถนนใหญ่แมงมุมอีกสองปีครึ่งถึงสามปีมันเสร็จข้างนอกมันจะหลวมข้างในนั้นระบบรถขนส่งมวลชนซึ่งเราคิดอ่านไม่ต้องการให้มันลอยฟ้าในเวลาในเมืองแน่นๆเราต้องการให้อยู่ใต้ดินรัฐบาลเก่าเขาทำไว้สิบกิโลเริ่มต้นอยู่ใต้ดินเราเข้ามาแก้ทันเราให้ทำเป็นยี่สิบกิโลอยู่ใต้ดินแล้วเรายังให้ต่อปลายไปอีกยกระดับทางโน้นข้ามแม่น้ำไปทางบางแคสิบกิโลข้ามแม่น้ำไปทางเมืองนนทบุรีอีกสิบกิโล เรากำลังดำเนินโครงการรถไฟทั้งใต้ดินบนดินยาวสี่สิบกิโลนั่นสีน้ำเงิน